อันนี้พี่น้องบ้านดอนเกียรติ
บ้านดอนเกต ทั้งบ้านฝายหินสันบกวางหมดแหละ
บ่ ทั้งไฟเห็นบ่เขายิงกันเมื่อวานนี่ล่ะ
จ้า
เออปะโทปะโทปะโท
ว่าอันนี้มันหย่อนไปข้างนางรอพุ่นน่ะ
เออมาก็ถือว่าสีบุญเรื่องคือกันล่ะ <laughs> บัดนี้
ใจกัน
บ่ทันเคยเบิ่งจักเทื่อ
ว่ามันเคยบังเทีย
อีสานนครศิลป์
ถ้าว่ากันได้ยินชื่อนี่ล่ะ
นะเบิ่ง ถ้าเบิ่งโลดถ้าเบิ่งโลด
แต่เขาเจ้าว่าดีก็เลยพากันมา
ดีดีคักถ้าเบิ่งเดี๋ยวเบิ่งแล้วสิสัมภาษณ์ที่หลังดอก
ไปขันมากกันเนี่ย
อืม
ขันไปรับตั้งคนอีกก็สิน้ำไปอีกที่มัน
ครับ เราเพิ่นจ้างบ่แพงที่สองเริ่มต้นสองแสนห้าหนึ่งบวกค่าน้ำมันนิดหน่อยอืมบ่แพง แต่ว่าเดี๋ยวนี้ ไปเต็มไปฮอดเดือนเมษา เมษาสิบเจ็ดมื้อแล้ว
ไม่ใช่หนูเพิ่นมาสัมผัสเฮาว่าอยู่บ้านไหนซั่นเด้อ
เอ อ
อยู่พุ่นน่ะอำเภอศรีเวียงพุ่นน่ะจ้า
สิบุญเรื่อง อำเภอยิ่งกันดีๆนั่นบ่ <laughs> โอ้หน้ากลางเนาะหน้ากลางเนาะว่าพี่เนาะ ว่าหยอกว่าหยอกหยอกกันเล่นล่อแก่จะเบิง
เราบ้านเพิ่นมีกันล่ะ
หยอกกันเออ
เอาปูตา
ปกติเป็นแฟนคลับของผู้ใดเนี่ย
ฮะ
ปกติเป็นแฟนคลับของผู้ใด
ของเสียมีของค่ะ
เสียงวิหกปาดแฟนคลับน้องอ๊ะอายตัวเนี่ยโอ้ยมันมาคิดจังไทยเดียวกันแต่ละไทยเฮาน่ะ เออบาดนี้ แฟนคลับน้องอ๊ะอายพี่น้องเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวปีนี้น้องอ๊ะอายไปอยู่ภาคอีสานใต้หลายโพด เออว่าจะขึ้นมาบางบ่กี่มื้อเนาะก็เลยบ่ได้เบิ่ง บ่ได้เบิ่งเขาก็บ่ได้เบิ่ง
ไปเนี่ยที่บ่เบิดกินหลายยอดติดเพิ่งอยู่เนี่ย
ใช่กว่า
ที่บ่เบิดกินหลายยอดติด
ตะวันย่านจะไงล่ะย่านเขามาเต้นใกล้ๆน่ะ
เอ้ยพอดีละกันได้เต้นคือกันพี่พี่
<laughs>
ไปกัน
ฮะ
จะเป็นแถวที่เบิดละแม่ ช่องไหน
<laughs> ใช่กว่า
ช่องไหน
อันเดี๋ยวผมสิกดให้ดอกติดตามมาเนี่ยทั้งเพจทั้งอัน YouTube
เฮ็ดใดเสด็จ
ทั้งเพจทั้ง YouTube เดี๋ยวผมสิกดใส่โทรศัพท์ให้ อยากได้สมาชิกเติมอยู่ <laughs>
ติดตามแต่น้องอายเนาะ
ติดตามเจ้าน้องไอ้ป๊าดมื้อวันวันเกิดได้ไปบ่
บ่แล้ว
เบิ่งใน
โพดมันไก่
เบิ่งในนั่นเอาเนาะ ผมก็บ่ได้ไป
ไปเบิ่งเราเด้บางหันมาที่นี่เราสวนกันขึ้นไปอีกแล้วหาน้องก็อาย
โอ้น้องอ๊ะอายน่ะ คิวงานปีนี้มิ
เบิดทุกคนละเบิดทีมงานละ
คิวงานมีแต่ไกลๆ คิวงานมีแต่ลงอีสานใต้เบิ่งนึงหั่นน่ะเดือนนึงหั่นผมก็บ่ค่อยได้เบิ่ง จนจนสิสิ้นเดือนแล้วเนี่ย บ่รู้ว่าสิรอรอคิวมื้อใด ป๊าดนี่พี่ครับพี่น้องแฟนคลับน้องอ๊ะอายนกนกพงศกร
จ้า
เออนี่เห็นบ่
ทุกคนในทีมงานละจ้า
ทุกคนในทีมงาน แฟนคลับน้องอ๊ะอายมื้อนี้มาเบิ่งอีสานนครศิลป์มื้อแรก
น้องน้องแพรวเหรอคนนึง
แพ้วธิดาแพ้วธิดานี่บ้าน บ้านนั่นนั่นเพิ่นอยู่นี่
บ้านไหน
บ้านนั้นบัวแดงเนี่ย
เนี่ย
ว่าที่ที่ที่เสียชีวิตตอนหันนาจำได้บ่นี่บ้านนั้นบัวแดงใกล้ๆเนี่ย
ไอคนนี้แม้คนที่ซุมือนี่แม้นางเอกซุมือนี่แม้
แพ้วธิดาล่ะแพ้วธิดา โอ้นี่พี่น้องทั้งบ้านดอนเกตครับศรีบุญเรืองครับ
เขาบ่กล้าเต้นดอกมองเนี่ยเนาะ
เออเขาสิเต้นทั้งทางพุ่นละ
เขาเหรอที่ให้เขาอ่ะ
อืม
แต่เขาสิเต้นพุ่นน่ะ
แจ้งเด้อแจ้งน้ำกันเด้ออยู่เป็นหมู่ผมแน่อยู่แจ้
ไปเบิ่งนกแต่แกล้งกูด้วยจ้ะหกโมงครึ่งแม่
เตี้ย หกโมงครึ่ง
กลับบ้าน มันเก็บกลับบ้านแหม
ครับหกโมง
เศร้า แต่ว่าไปเบิ่งนกหน่อย หนางานคุณแล้ว หน่อยบ่
มื้อนี้เด้อมื้อนี้มื้อนี้ก็ให้แจ้งน้ำกันเด้อ
ไปเบิ่งนกหน่อยแต่ว่าบ่ปานใดปะ
รับรองไทเฮานี่ รับรองรับรองไทเฮานี่บ่นั่นเด้อรับรองไทเฮานี่รับบ่ลง
ทดสอบ
เออมื้อนี้ถ้าเบิ่งโลด
เอาคนคือบ่ไปแต่งสุด
เออ เพิ่นบ่ทันฮอดใกล้ยามเพิ่นสามทุ่มพุ่นเนาะอันนี้เพิ่นซ้อม ซ้อม
สามทุ่มบอก
ครับ อันนี้เพิ่นซ้อมไว้ว่าประมาณกลางเดือนธันวาคมก็สิเปลี่ยนเปลี่ยนสคริปต์ใหม่
บาดนี้ล่ะสิได้ติดตามมาฮู้จักแล้ว
เบิ่งเบิ่งครับเบิ่งเป็นตาเบิ่งมีแต่วัยรุ่น ผู้เฒ่าก็มีแต่แม่เนตรภาพพญาแลล่ะแต่ก็ลำม่วนเด้เฒ่ามีคุณภาพเด้อบ่แม่นเฒ่าทิ่ม
รับเรียงหยัง
เอาเพิ่นว่าสิเปลี่ยนลำเรื่องใหม่ว่าซั่น
ก่อนอื่นก็ขอ
บ่รู้มื้อนี้เพิ่นเรื่องหยัง
กราบนมัสการ ไปยังพระเถรานุเถระครับผมผู้
ครับ โอ้ยไปไสไงกับพ่อ ไปทางใดกับพ่ออั่น
เป็น ประธานฝ่าย
แฟนคลับน้องอ๊ะอายบ่นกพงศกรเนาะนี่แม่นเบิดเลยนี่พี่น้อง
สงฆ์ พร้อมด้วยกราบ
แม่นเบิดเลยนี่
สวัสดี
ปาดทั่ว
ที่ที่แก่แฟนหมอลำ
เป็น เป็นจังได๋ค่อยมักน้องอ๊ะอายมักหม้องใด
พี่น้องชาว
มามักนกมันมัน
อำเภอผา
มัก
มาเล่น
ขาวจังหวัดเลย
เขาเล่น เขาเล่นม่วนบทบาท
และสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ครับผมในงาน
มักเบิดวง
ฉลองนมัสการ
<laughs>
พระธาตุเจดีย์ศรี
โอ้หัวใจปีที่สองปีที่สามเนี่ย
มนทันใจณวัดสิริมงคลของเรา
ปีที่สามหมอลำปีที่สาม ครับอีสานนครศิลป์เนี่ย
นี่คือเสียงจากเวทีคอนเสิร์ตลูกหลานหมอลำอีสานนครศรี
ฟังเบิง ฟังเบิงเรา สิ
ส่งให้แล้วก็ติดตามสิไป
หมอลำจากจังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ เดี๋ยวถ้าเบิงใน
มีโอกาสนำ
YouTube ผมเนี่ยเด้อผมสิไปลง YouTube กับลงเพจ
ผลงานการแสดง
ครับ
จากพี่น้อง
พี่น้องครับนี่ เดี๋ยวผมสิกดให้เด้อ
ขอนแก่น ลูกหลานฤดูกาลที่สามหมอลำมิติใหม่ของคนรุ่นใหม่
ครับ เดี๋ยวผมสิกดให้ใช้โทรศัพท์ให้
มาถึงมหรสพสมโภช
ครับ
นะครับในงาน
เป็นหมู่น้ำแน่ให้ผมนั่งน้ำแน่
ฉลองเจดีย์
ให้ฮะ
นะครับผม
เนี่ยผมนั่งก็นี่ล่ะให้นั่งน้ำแน่สันดอก
คืนสุดท้ายนะครับสำหรับพี่น้องที่
ครับ สิได้มีหมู่ย่ำไปเยี่ยวสิได้ผู้เฝ้ากล้องให้
บ่ท่าน ได้ร่วมทำบุญ
โอ้ยพี่น้องบ้านดอนเกียรติครับ
บูชาธูปเทียนผ้าไตร
ว่านี่
นะครับ
ว่าเมื่อก่อนว่าเป็นตันอยู่อันเศร้า
กราบสักการะบูชาขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้านเฮา
ญาติเดี๋ยวเขาลวงมาทางนี้มันใกล้กันเนาะ ผู้คำเปมาหันมาหันกับญาติมันลวงมาน้ำผู้น้ำเขาสินะ
กรีเชิญพี่น้องที่ประกอบสารพระครูและก็ไปทำบุญกับทางคณะกรรมการสกร
ข่อยก็บ่ออกเย็นแต่ข่อยย่านมันมา
เออมันนะ
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาหรือว่าสามทุ่มตรงโดยประมาณ
กันมือเศร้าเดี๋ยวค่อยสวง
บัดนี้ก็เลยว่า
นะครับทีมงานเราก็จะเข้าสู่การแสดง
มันก็เลยยิงบัดนี้ผู้หญิงนั่นเขาขี่รถอีแตนไก่เพิ่นก็บ่ยิงมันบ่
อย่างเต็มรูปแบบ จงมีพี่น้องแล้วขึ้นมา
ครับ
ไก่เพิ่นยังค่อยยังยิง
แต่สิเห็นน้องๆแดนเซอร์
คนละ เขาเจาะจงใครอยู่บ่ข้างเนาะ
นะครับ ซ้อมกัน นะครับจงนี้ก็มีการปรับโชว์นิดๆหน่อย
เออมันเจาะจง
นะครับเพื่อความบันเทิงเพื่อความสวยงาม
เออ คันแม่นคลั่งคือตำรวจอะเนาะ
นะครับและก็ปรับการแสดงรูปแบบใหม่หลังจากลูกเต่าเปิดฤดูกาลมา
อันนั้นเขาเป็นตาย้าน อืม อันนี้ยิ่งยิ่งเฉพาะคนเป็นอริกัน
เดินสายมาเกือบสองเดือน นะครับตั้งแต่
ครับ
สิ่งกันยานะครับตั้งแต่เปิดวง ยี่สิบเจ็ดกันยาจนฮอดมื้อนี้
แม่นแม่น
นะครับก็ประมาณเกือบสองเดือน
แม่นแม่น ยิ่งแต่อริกันที่แรกตกใจนึกว่ามันเมายาบ่แม่นฟังไปฟังมาแล้ว
วันนี้เป็นโอกาสดีครับของลูกเต้าเด้อนะครับมาของบุญของศรัทธา
ก็เลยว่าบ่ต้องย้านดอกไทเฮาซั่นดอกว่าน่ะ
ถือว่าวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดี
มาถาวรบ่น้อเนี่ย
ทางคณะเจ้าภาพนะครับเพิ่นได้
แน่นแน่นแน่น
อัน
จ้างมหรสพ
ลมบ่แห้งดอก
คือออกข้าวอันมือนั่นเนาะอยู่อัน
นะครับให้พี่ให้น้องได้เบิ่ง
ชุมแพ
เมียงชุมแพน่ะ
นะครับมีผู้ใหญ่ใจดีได้จกเงินหลายหมื่นหลายแสน
ไม้พัชรีน่ะบ่ อ๋อ
นะครับได้จ้างลูกหลาน
ไม้พัชรี
โรงพยาบาลไปผู้เจ็บบาดเจ็บน่ะ
อีสานนครศรีมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งมาสลอง
นั่นล่ะ มื้อนั้นมันลมแรงเด้
นะครับเจดีย์องค์งามๆนะครับจะรอสลองสิ่ง
เออตู้มันลมแรงพุ่นน่ะ
ก็น่ะ
ศักดิ์สิทธิ์
คัก
นะครับทั้งที่เพิ่นได้ประสบผลสำเร็จเพราะฉะนั้นมื้อนี้
มื้อนี้มื้อนี้มื้อนี้ลมบ่มีลมดอก เวทีใหญ่ครับสิบสองห้อง
โอกาสดีครับหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งครับโดนพอกันที่หนึ่ง
มาตรฐานเลย สิบสองห้องมาตรฐาน
ทางคณะกรรมการ นะครับผมได้นะครับ
หลายครับ
จัดกิจกรรมแบบนี้มีบุญกุศลแบบนี้ให้พี่ให้น้องไปกราบขอพร
สามร้อยขึ้น จักมื้อนี้ว่าเพิ่นสิเปลี่ยนเรื่องไม่ถามไม่ใหญ่หันว่านึงหั่นน่ะ
นะครับพนักแทนมีโชคเวลาใส่วันที่หนึ่งท่านว่าน้ำกัดพี่น้อง
ครับ ครับ
ลำทำนองอันใดเนี่ย
นะครับผู้ใดมาหอดแล้วเอาสาปูไว้สะก่อนนะครับเรียนเชิญไป
ขอนแก่น ครับทำนองขอนแก่น
นะครับบูชาธูปเทียน
ครับพี่น้อง
ไตรนะครับทางคณะกรรมการกองอำนวยการอยู่ทางวัดว่าอารามของเข้า
ขอนแก่น
นะครับถือว่ามีกิจกรรมดีๆแบบนี้พี่น้องได้บุญกุศลน้ำกันครับ
ครับใกล้ๆกันกับบ้านระเบียบนั่นล่ะบ้านเขาเจ้าอยู่น่ะ ใกล้ๆกัน
ใกล้กันกับบ้านพ่อขมูลเหมือนพ่อบ่
มันอยู่โซนเดียวกันกับระเบียบแหม
อีกเวลาจะรอนะครับจากเพลงครับตรงนี้แล้วกาสิได้นะครับเปิดเพลงข้อไปเรื่อยๆนะครับเอาซองเอาแบบเบาๆม้วนๆนะครับ
โซนเดียวกัน จากบ้านโนนเรื่อง โนนเรื่องก็ไปหันก็เป็นบ้านอันนั้น ครับ
คันถอดออก
ทางพี่ต่างน้อง
ผม
มาจากพ่อขมูลเหมือนพ่อ
ได้คุยกันนำนะครับแล้วก็ทีม
ผม
กับมวน
ผมไปหลายเทื่อแล้วหม้องหั้นน่ะ
งานน้องน้องแดนเซอร์กาสิได้ ปรับโชว์จักเล็กจักน้อยน้ำน้องอีพ่ออีแม่
บ้านมันอยู่ ครับ
นะครับผมขอบคุณนะครับทางคณะกรรมการจัดงานท่านผู้นำชุมชนนะครับประมาณสภาเมืองครับผม
บรรยากาศพี่น้องบรรยากาศ อันนี้บรรยากาศการซ้อมครับ
ทุกท่านนะครับผมด้วยหน่วยงานราชการวันนี้ก็ถือว่าได้แสดงเรียนเชิญเพิ่นนะครับขึ้นสู่ถึงขึ้นสู่ถึงเวทีเอาสักประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับทางคณะกรรมการเนาะเอาทั้งสองทุ่มครึ่งนะครับลูกเต่าก็จะได้เรียนเชิญทางหลังเวทีและก็ขึ้นสู่ถึงเวทีข่าวเปิดการเปิดงานนะครับช่วงนี้กับมอบหน้าที่ให้กับอาจารย์เมื่อมีนะครับเปิดเพลงคลอ
การซ้อม การซ้อมครับ อันนี้ ผู้บริหารที่ ติดตามตลอดครับเนี่ย
หนูเวลาเต้นจริงก็มายืนส่องกระจกแบบนี้
คลอ นะครับถาพี่ถาน้องให้พี่น้องได้ทำบุญสักก่อนนะครับว่าหอดแล้วก็อย่าลืม
นี่เหล่าแดนเซอร์แถวหน้า
นะครับใส่เสียงกันยาวมานำต้นแม่เด้อมันนี้บรรยากาศเย็นนะครับที่ว่ามาโตลมหนาวโตบรรยากาศเย็นๆน้ำลูกน้ำเต่านะครับเอามอบหน้าที่ให้กับอาจารย์เมื่อมิกนะครับเปิดเพลงนะครับอีกสักช่วงหนึ่งนะครับขอบคุณครับ
เนี่ยช็อตนี้ก็ยังทำได้อยู่ ห้าหกเจ็ดแปดเดินหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสองสามสี่ห้าหกสุดเลย ไปสุดเลย
อันนี้เป็นการซ้อมเปลี่ยนสคริปต์กลางเดือนธันวาคมครับ
ไม่ไม่ใช่สุดแบบนั้นอ่ะ
กลางเดือนธันวาคมมันสิเปลี่ยนสคริปต์ใหม่ อ้าวสวัสดีครับอ้าวบ้านผู้ใดไม่ใช่ผงตัวเนี่ยให้นางน้ำเนี่ย โอ้ยบ้านผู้ใด มีแต่ไทยหูจักกันตัวเนี่ย โดนและเด้อบ่ได้เบิ่งหนังเบิ่งหมอลำนำไม่ใช่ผงน่ะ โดนเติบแล้ว
ได้เลยอันนี้ของมัน
ครับ อันนี้เบิ่งสคริปต์พี่น้อง ฮะ ครับ โอ้ <laughs>
มาได้
ผมกินหลายบ่ได้ดอกกินหลายแล้วมันง่วง
ทีมครับ
คันกษัตริย์สิบ่สอดแจ้ง
ทีม
เอาไปสอดแจ้งนะมื้อนี้หมวกก็ลืม หมวกกับ
อยู่ตรงกลาง
แว่นตาก็ลืมมื้อนี้
เออให้อยู่ขอบนะเพื่อน
ครับ
มาจากไหน
บ่เห็นกันโดนแล้วแถวน่ะ
โอเคเดี๋ยวโทจะบอกว่ามาในท่าไหน เออมาในจังหวะไหนนะเธอ